ไอฮีโร่วิปริต เจ้านายกับฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ เจ้านายแกเป็นลมล้มไปกองอยู่พื้นแล้วหันไปดูหน่อย ฮะ เฮ้ย เจ้านาย แก แกทำนายฉันเป็นลม ก็ช่วยไม่ได้นี่ จิตใจของนายแกมันอ่อนแอเอง รู้อะไรไหม ฉันขอเปลี่ยน นายเป็นลม เป็นนมเป็นลาย เฮ้ย ทำไมนมฉันเป็นอย่างนี้ ก็แกเศร้ามากไม่ใช่เหรอ ที่นายแกเป็นลม ฉันก็เลยทำแบบนี้ให้ไง ตอนนี้นายแกไม่ได้เป็นลม แต่นมแกเป็นลาย <laughs> เดี๋ยวนะ ที่ผมทำไปเมื่อกี้ มันคือความผิดพลาดชัดๆ ถ้าผมไม่ทำให้ไฮโซคิงฟื้นขึ้นมาอีก ผมก็เหลือคู่ต่อสู้คนเดียว ตอนนี้ผมโดนรุมแน่นอน นั่นไง <coughs> แย่แล้ว เราโดนล็อกไว้ขยับไม่ได้เลย เราต้องจัดการตัวร้ายทั้งสองคนในเวลาเดียวกัน ทำไงดีล่ะ ตัวร้ายสองคนนี้มีอะไรเหมือนกัน หมวกไง ใช่แล้ว เมื่อผมสังเกตดีๆ หมวกของทั้งสองคนเหมือนกันเป๊ะ และมันทำมาจากเส้นใยไนล่อน ผมจึงขอเปลี่ยนไนล่อนเป็นนอนไล่ ไปไปฉันนอนอยู่ ไปไกลๆ ไปไปชิวๆคนจะนอน เอ้ย หมวกจะนอน อะไรวะ แกเป็นทรัพย์สินของฉัน มาไล่ฉันได้ไง ใช่ใช่ แกเป็นหมวกของฉันกับหมวกของเจ้านาย มาไล่กันได้ไงอ่ะ ฉันขอเปลี่ยน ไล่กันเป็นลั่นไก และแล้วผมก็ทำภารกิจสำเร็จ ไฮโซคิงตายแล้ว เลือดของไฮโซคิงกับลูกสมุน กระเซ็นกระซ่านเต็มหน้าผม ผมหากระดาษมาเช็ด และในขณะเดียวกัน ผมก็โทรศัพท์แจ้งผู้บังคับบัญชาว่าผมทำสำเร็จแล้ว และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ฮีโร่อย่างผมช่วยโลกนี้ไว้ ก็ธรรมดานะ เพราะผมคือเดอะ ผวน ฮีโร่พันธุ์ใหม่ สายเข้าใจยาก